สวัสดียามเช้าๆจ้าทุกคนโอ้นี่มาดู ลูกพรุมจ้า เห็นไหมเพื่อนๆ ลูกพรุม ดกมากจ้ะ ลูกโตแล้วนะเพื่อนๆนะเด็ เนี่ยโตแล้วจ้ะ มีแต่พรุมทั้งนั้นจ้ะปีนี้พรุมดกมาก พวง เนี่ยดก กิ่งนี้ก็ดก มีทั้งต้นจ้ะ นี่ที่นี่ก็มีจ้ะเนี่ย ดกจริงดกจังจะให้ดูกันเต็มๆ ส่วนนี้ก็ ดอกโบตันพันธุ์สีชมพูจ้ะ มีอยู่หลายดอกอยู่นะเพื่อนๆดอกตูมๆเนี่ย นี่อันนี้ก็เดี๋ยวจอยจะ ให้เขาใกล้ไอ้นี่จอยจะแยก แขนงเขาไปปลูกที่สวนจ้ะสตรอเบอรี่ก็ออกลูกจ้ะ นี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ป่าจ้ะ สุกละ ส่วน แอปเปิลนี่ก็โตแล้วนะเพื่อนๆดู ลูกโตแล้วจ้ะ ดกพอสมควรจ้ะ มีประมาณ10กว่าลูกนั่นแหละจ้ะ10-20กว่าลูกนะประมาณนี้เพื่อนๆรอดูว่าเขาจะร่วงหรือเปล่า แต่พรุมนี่ดกจริงๆจ้ะดูสิ กิ่งแทบหัก ส่วนนี้ก็ดอกไม้จ้ะ นี่ ดอกโบตันสีแดงของจอย ดู เหมือนดอกกุหลาบมากเลย นี่ก็ งามจ้ะ ไม่รู้ต้นชื่ออะไรนะเพื่อนๆจอยบอกไม่ถูกหรอกจ้ะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องดอกไม้ สะระแหน่จ้ะงาม ผักแพรวจ้ะ ผักแพรวของไทยเราเนี่ยแหละ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะงอกขึ้นมาอีก ฟื้นคืนชีพ ผัก พวกต้นหอมพวก ผักชีจ้ะปลูกไว้ที่บ้านเผื่ออยากจะกินเมนูยำๆลาบๆหรือตรงก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยได้เด็ดที่นี่เลย ไม่ต้องเดินไปถึงสวน อันนี้ก็ ผักสลัดจ้ะนะ ผักสลัด ตัวเนี้ยจอยชอบ สีแดง ดอกอันนี้ก็ ดอกหญ้านะเพื่อนๆนะจอยเอามาปลูก ตอนนี้เขาหุบจ้ะเดี๋ยวเขาก็จะบาน ดอกเล็กๆจ้ะแต่สวย เดี๋ยวเขาก็จะบานช่วงสายๆก็บานจ้ะ สวัสดีรอบสองจ้านะ จอยก็มาสวนอีกตามเคยจ้ะนะ มาดูว่า ผักเป็นยังไงเพื่อนๆเพราะว่าอากาศที่เนี่ยร้อนมากร้อนจริงๆร้อนจนจอยต้องใส่แว่นตาใส่หมวกจ้ะนะ จอยก็มาเปิดน้ำใส่ถังเอาไว้จ้ะก็มาลด เอาไอ้เนี่ยมาลด มะเขือจ้ะเพราะว่า มันร้อน ทีนี้มันก็จะมะเขือจะกินน้ำเยอะหน่อยช่วงนี้เพื่อนๆจอยก็เลยมาสวนดื่มชาเมื่อเช้าดื่มชาเสร็จก็ให้พี่แอนดี้มาส่งจ้ะนะให้พี่แอนดี้มาส่งเพราะว่าพี่แอนดี้ก็ทำงานเนี่ยหลังเนี่ยบ้านข้างหลังเนี่ยนะเช็ดกระจกแถวเนี้ย แต่ตอนกลับอ่ะจอยจะเดินกลับเองจ้ะนะจอยจะเดินกลับเองเพราะว่าให้พี่แอนดี้ทำงานไปเนาะนั่นแหละจ้ะก็อาศัยติดรถพี่แอนดี้มาตอนเช้าถ้าพี่แอนดี้มาทำงานฝั่งที่จอย ฝั่งสวนจอยอ่ะจอยก็ขึ้นรถมากับแอนดี้ได้แต่วันไหนถ้าแอนดี้ไปทำที่อื่นจอยก็ต้องเดินมาเองจ้ะ เดินไปกลับ3 กิโลนะเพื่อนๆนะแต่ว่าจอยชอบเดินอยู่แล้วไงมันก็เลยรู้สึกว่าสนุกสนานไปไม่รู้จักเหนื่อยหรอกจ้ะเพื่อนๆนะ ไม่ซื้อจักรยานไม่ขึ้นรถเมล์อะไรทั้งนั้นนะจ๊ะนะนอกจากว่าแฟนมาส่งแล้วก็เดินกลับเอานะเราสะดวกอย่างเงี้ยมะเขือเปราะจอยออกดอกแล้วเนาะ ออกดอกละจอยได้เด็ดดอกเขาทิ้งไปครั้งหนึ่งแล้วจ้ะนะ ตอนนี้ก็ ดอกใหม่เริ่มมาละนะนี่คือมะเขือจ้ะมะเขือเปราะ นี่ก็มะเขือเปราะจ้ะนี่กำลังออกดอกเหมือนกันจ้ะ นะ เนี่ยก็มะเขือเปราะจ้ะนะจอยจะเด็ดใบเขาทิ้งด้วยจ้ะเพื่อนๆเนาะ มันจะได้แบบไม่เป็นโรคจ้ะ อย่างนี้ นี่มะเขือเปราะมะเขือยาวประมาณนี้จ้ะเนี่ยมะเขือยาวก็เริ่มออกลูกอันนี้มะเขือเปราะจ้ะอันนี้มะเขือยาว นี่จ้ะก็ออกดอกเหมือนกันจ้ะนะมะเขือยาวอันนี้สตรอเบอรี่ในสวนจ้ะลูกแรกลูกใหญ่นะสีแดงลูกแรกจ้ะเนี่ยจะชิมให้ดูเพื่อนๆ อมเปรี้ยวอมหวานจ้ะ ส่วนนี้สีชมพูจ้ะ สีขาวนั่นแหละแต่มันสุกมากแล้วมันก็กลายเป็นสีชมพู เราจะชิมให้ดู อันนี้จะอร่อยจ้ะ หวาน มันบอกไม่ถูกมันคนละสายพันธุ์มันหวานหวานไม่อมเปรี้ยวมากจ้ะนะ สีเนี้ย เพิ่งรดน้ำไปจ้ะ มีหลายลูกเลยเพื่อนๆเก็บกินก่อน ก่อนนกก่อนตัวทาสจะกินลูกมันไม่ใหญ่ไง ถ้าลูกใหญ่จะอร่อย ไปเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นี่ใน greenhouse จ้ะใน greenhouse นะ ผักจะโตเร็วกว่าในบ้านอุโมงค์เพื่อนๆในนะ เราจะพาเข้าไปดูจะโตเร็วจ้ะนะ จอยก็ได้เด็ดบงเด็ดใบจอยเอาดอกไม้อันนี้มาปลูกจ้ะเนี่ยถอนมาจากในบ้านสวนที่บ้านจ้ะนะเอามาใส่กระถาง แล้วก็ให้เขา งอกก่อนจะให้เขาแบบว่าติดก่อนนะให้ติดรากก่อน แล้วจอยถึงจะเอาไปลงดินนะ ดูพริก จากวันนั้นจนวันนี้ เยอะแล้วเนาะ มันไอ้นี่จ้ะมัน ติดลูกหมดจ้ะเนี่ย นี่ก็ติดลูก เห็นไหมนี่ ติดลูกอันนี้ก็พริกไทยเรานั่นแหละจ้ะ นี่ก็ออกดอกละ โหระพาเริ่มงามแล้วจ้ะเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาเดี๋ยวพอให้มันโตสักนิดนึงจอยก็จะเด็ด ยอดมันจะได้แตกกิ่งเนาะ ส่วนมะกรูด นะมะกรูดเพื่อนๆดู แตกกิ่งแตกยอด มาอยู่ที่เนี่ยมันได้แดดไงเพื่อนๆนะมันได้แดดมันร้อน มันก็เลยแตกยอดแตกอะไรจะอยู่บ้านมันมีเพี้ยแมงมุมจ้ะนะ เพี้ยแดงนั่นแหละ จอยก็ เอามาไว้สวนช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวก็ถึงเอา กลับเข้าบ้านเหมือนเดิม ลูกมัน ก็หลายลูกอยู่ดกพอสมควรจ้ะ อันไหนร่วงก็ปล่อยให้เขาร่วงไปนะร่วงเยอะอยู่นะ เดี๋ยวสักอาทิตย์สัก 2 อาทิตย์จอยจะมาเปิด ไอ้นี่จ้ะเปิดบ้านไว้ให้อากาศมันถ่ายเทตอนนี้กลางคืนยังเย็นๆอยู่จ้ะนะ นี่ก็โหระพาจ้ะ นี่มะเขือ ที่จอยเพาะเอง ต้องมาดูกันจ้ะว่า เป็นมะเขืออะไร คะน้าเพิ่งตัดไปก็โตเร็วเหลือเกินเพื่อนๆเอ้ย เพิ่งตัดไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วจ้ะนะ โตอีกแล้ว ถีบแรงๆจ้ะเพลี้ยจะได้กระเด็นออก ยกเสร็จแล้วก็เข้าไปดูจ้ะนะ นี่พริก ติดลูกเยอะเลยจ้ะซื้อมากระถางละ8 ปอนด์นะเพื่อนๆนะที่อังกฤษจ้ะ ใบบัวบกไทยจ้ากำลังงามเลยจ้ะ ตะไคร้จุนจุยชาย ด้านหลัง คะน้าอย่างที่จอยบอกก็จะเพิ่งตัดไป แต่ก็โตเร็วมาก ส่วนมะระก็ ไม่งามจ้ะนะไม่งาม เด็ดลูกนี้จ้ะ ชิมให้ดู จอยจะชิมไอ้กูดเบอร์รี่นะเพื่อนๆอันนี้มันยัง ไม่แก่เต็มที่ เปรี้ยวฝาดจ้ะ กำลังดองจ้ะเนี่ย ช่วงเนี้ยเอาไปดอง หะไอ้ดองไอ้เนี่ยจ้ะ ทำเหมือนที่ตอยทำปีที่แล้วอะ กูดเบอร์รี่แช่อิ่มจ้ะ เปรี้ยวเพื่อนๆไม่ไหว เข็ดฟันเลย นะดอกเดซี่ในสวนจอย มีเพื่อนๆถามว่าอันนี้คือดอกอะไรคะนะ ดอก รูบินจ้ะนะรูบิน นะเห็นไหมผึ้งเข้ามาผสมเกสรเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย นี่แหละจ้ะที่จอยปลูกดอกไม้เยอะๆเพราะว่า เอาไว้ ล่อผึ้งให้มาผสมเกสรผักผสมเกสรดอกไม้จ้ะนะ ถ้ามี พวกดอกไม้เยอะๆผักเราก็จะ ได้ผลผลิตดีจ้ะนะ เพราะว่ามันมีผึ้งมาผสมให้เราไง มะเขือเทศจ้ะกำลังออกดอกเลยจ้ะเนี่ย มะเขือเทศพี่แอนดี้ พี่แอนดี้ชอบกินมะเขือเทศสีดาจ้ะไม่ชอบกินมะเขือเทศลูกใหญ่ นี่ เพื่อน ในสวนจอยก็มีนะ เนี่ยเห็นไหมเยอะจ้ะจอยจะให้เขาแก่แล้วก็เอาเมล็ดเขาโรยๆตรงนี้เห็นไหมตรงหญ้าขึ้นเนี่ย คือให้มันมีดอกไม้ดีกว่ามีหญ้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ดอกอันนี้มันสามารถเก็บได้นะเพื่อนๆนะที่ว่าเห็นขึ้น อยู่ตามทางอ่ะเราเก็บได้จ้ะแต่อย่าไปเก็บซะหมด สวนหมดป่าเขาอะเพื่อนๆเพราะว่า มัน เขาไม่ได้มันแพร่ขยายจริงเพื่อนๆแต่ว่าให้มันสวยงามในตรงที่มันควรที่จะสวยงามจ้ะ เอาใส่แจกันได้จ้ะแต่ว่ากลิ่นมันจะเหม็นสาบมากเลยนะ กลิ่นสาบๆอย่างนั้นนะ เอาไว้ในห้องรับแขกคงไม่ได้จะมันเหม็นนะกลิ่นอ่ะ เขาชื่อดอก เดซี่จ้า ต้นกล้วยจ้ะแทงหน่อ หลายหน่อเลยจ้ะ ปลูกไว้ประดับในสวนเฉยๆนั่นแหละเพื่อนๆไม่เอาลงดินจ้ะเอาใส่ในกระถางไว้ พอตอนที่อยากเอาไปประดับที่บ้านก็ยกกระถางไปเลยจ้ะนะ แล้วที่นี่เขาไม่ให้เอา พืชอะไรที่แบบต้นไม้หรือพืชอะไรที่แบบต้นใหญ่ๆแล้วลามมาเพื่อนๆเหมือนพวกหน่อไม้เหมือนกล้วยเหมือนอะไรนี่ถ้าอันไหนเขาห้ามก็ห้ามนะจ๊ะนะ ทำตามเขาจ้ะ
โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะทุกคนบาย